มันคือคมแต่เลย
หนีบได้ปะล่ะ ระวังเด้มันอาจสิดุเนี่ยอยู่ในนี่ห้างมันใหญ่
บ่ดู
ใช่ห้างมัน
อันนี้
โอ้ยหุ่นทางใน
ผมบ้าแล้ว
แบบใหญ่เลย ห้างใหญ่อีหลีตัวนี้ โดนเลยว่ะเชียนเปิดโดนแล้วถอยมาก่อน
เอ้ย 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 เอ้ย
พ่อจะเป่ายาให้
เอ้ย เอ้ย อู้นี่นี่ อ๋อถือโคตรเออ ผมบอกไปก่อน
ออกมาก่อนออกมานะ
ไอ้เฮ้ย ใช้ดับใช้ดับ
มาเล่นงานนี้พอแล้ว โอ้โดนเล่นงานแล้วเอาเอา
เออ
โอ้ย ค่อยๆ
เอ้ย เออ
ไปเลย เชียนเปิดแลนเลย พี่พ่อบอก พี่พ่อบอกแล้วว่ามันโหด โหดอีหลีครับตัวนี้โอ้โห ครับ
โดนเต็มเต็มเลยเรา
ไปบ่มิมถอดบ่เป็นครับปูนห้างบักใหญ่เลยครับคุณ เซียนเปิดโดนไปสิบแม่บอกเซียนเปิด
โอ้บักไล่หนึ่ง
เซียนเปิดผุนแลนเกือบบ่ทันผุนหอดผุน เป็นสิบ เป็นสิบครับเป็นสิบ มันตอดอยู่เด้อครับเด้อบ่แม่นบ่ตอดเด้อครับ มันห้างใหญ่อีหลีก็มัน เดี๋ยวต้องเป่าลมควนมันก่อน คุณนะครับห้างมันโอ้ โหใหญ่เลย ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีตัวนี้ บุกเข้ามาแล้ว เป่ากันครับเป่ากัน ครับ โหดอีหลี ยอดเลยครับ ไปมาเลย ตัดขาดครึ่งหนึ่งละ เซียนเปิดห้อมควันอยู่ทั้งลุมพุ่น กันบ่ใส่ควนบ่ได้เลยครับตัวนี้ โหดแห้ง โอ้ห้างใหญ่แห้งนะ นี่ เดี๋ยวเสียวออกไปแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งลุม
อ๋อพี่น้อง มาพูด
โหดอีหลีครับตัวนี้
โอ้โหโหดเลย โหดลายแห้ง
โอ้ลายทางดูเนี่ยเซียนเปิด ดูเรื่องเลยก็เลย
กวนใจเลยครับ เออลงมาสิละ
เดี๋ยวท้ายมันเลย
นี่ เออ เบิ่ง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 
มันปลิวใส่พ่อที่
เอ้ย นี่คักแห้ง
โคตรพ่อครับ
มันก็ใหญ่โพด
เออ สองโลก็อยู่แล้ว
เนาะ อื้อ พูด
สมควรสิมันโหด
แมน
โดนไปจักแม่เซียนเปอร์
อู้ผมสิบแม่อยู่เลย
ประมาณสิบแม่
น้องก็ดึงมันซิบเลย
พี่พ่อโดนไปสี่
อือ
หัวน้ำหวานนี่ปิดงามเลยเบิ่งหัวน้ำหวานนะฮะ
พูน
ปิดทุกหูครับ
ปิดทุกรู
ปิดทุกรูครับ
ไป
อ่า เสียงเปิดจับสองมือเลย โอ้โห
บุย
สุดยอดอีหลีครับพี่ แบบใหญ่เลย